นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ สังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาบะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาบะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิรา ภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาปะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาปะหา รือรือ